ดูการหมายนี้ครับ เห็นลอยไปลอยมาอยู่ครับ ลอยวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วครับปลา หมายนี้จะมีผลงานให้ เพื่อนๆนะนะโอ้เยอะเยอะเยอะครับปลาวิ่งครับ ปลาวิ่งครับ ปลาเยอะอยู่นะครับ ยิงไม่ทันครับ น้ำมันไหลนิดนึง อ่า วันนี้เป็นอะไรยิงไม่โดนสักครั้งหนึ่ง ยิงปลาไม่โดนครับ กล้องก็จะหลุดครับกล้อง ยิงปลาไม่โดนโอ้ย ตายแล้ว จะได้ปลาไหมล่ะเนี่ย กล้องก็ไม่อยู่ กล้องก็ ขาดเกินๆอยู่ครับ กล้อง ไม่ถนัดครับ ปลา ปลาวิ่งไปแล้ว ลอยไปหนีไปแล้ว ยิงไม่โดน สองครั้งสามครั้งยิงไม่โดนปลาก็วิ่งแล้วครับ ลอยไปทั่วแล้วตกใจปลาตกใจครับ แดดก็ไม่ออก มองลำบากครับ ปลา อืม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนจนได้ครับ โดนจนได้นะครับ นี่ครับแต้มแรก นี่นะครับแต้มแรก โอ้โดนหางนิดเดียวครับเกือบไม่ได้ครับ นี่ครับ โดนหางนิดเดียวนะครับ นี่ครับ แต้มแรกครับเกือบไม่ได้ครับ อืม เกือบไปแล้วครับดูที่ นี่นะครับ โดนยังไงอ่ะเนี่ย พันยังไงนะครับทีนี้ โอ้โหพันกันกระจายเลยทีนี้ โอ้ โอ้กล้องก็จะหลุดกล้องครับ ลำบากครับ ไม่ถนัดเลย แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรก ดูกันครับ ว่าเราจะมีผลงาน สักกี่แต้มอืม อืม มองลำบากครับมองลำบาก ไม้ ไม้ก็จะประมาณนี้เนาะ มองลำบากครับมันไม่มีแดดครับ ปลา อืม ปลาอยู่ข้างล่างไม่ลอย อืมปลา ยิงปลาลำบากมากครับ ปลา ยิงลำบากมากครับปลา เอาแต้มสองมาแล้วครับ โอ้โหแต้มสองตามมาแล้วครับ นะครับ แต้มสองมาแล้ว แต้มสองมาแล้วครับ วันนี้ทุลักทุเลมาก เอา เชือกก็หลุดแล้วโอ้ นี่ครับแต้มสองมาแล้วครับ นี่นะครับแต้มสอง แต้มสองของเรา นี่นะครับ อันนี้ เอาเริ่มมาแล้วครับสองแต้มแล้วครับนี่ครับ สองแต้มใสสวยๆพอได้ทอดนะครับ ไม้ก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับนี่นะครับ ถ้ามันแดดมันก็น่าจะขึ้นดีอยู่นะครับไม้ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม มือใหม่นะครับมือใหม่ขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ